ครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นจีนบ่ายวันที่ 20 มิถุนายนนะครับเมื่อเช้านี้ เข้าแค่เด่นเนาะเจาะลอดช่องบ่ายนะครับ14แต้ม14นะครับเปิดบ่าย54632ครับ10แต้ม พี่น้องเนาะ10แต้มพี่น้องระวังเบิ้ลเนาะนี่คือเพิ่งปิดเบิ้ลมาเอง เด่นครับ87นะ จับคู่นะครับ8773 8672นะครับ8975ถ้า88มากับอะไร88มากับ74นะครับ <coughs> เน้นนะครับเน้นหลักร้อยนี้ขอเป็น3นะครับ103เน้น8ครับผมเน้นไปที่8เนาะ ก็387นะครับ386 389กัน388เนาะจีนนี่ก็อีมาเบิ้ลก็ระวังจีนเบิ้ลตามนะครับ ใครชอบตัวไหนจัดไปนะครับ388เข้าไปด้วย นะ สำหรับหุ้นจีนบ่ายก็ประมาณนี้นะครับเจอกันที่ช่องแทนเถิดเทิงไปก่อนนะสำหรับหวยหุ้น